เขาก็ดีใจล้นขนหัวพองน้ำตาหลั่ง ทั้งปากกะพองเว้าให้พรเจ้าผู้ทาน ว่าสาธุถอนผู้ใดทานเครื่องอยู่ของกินขอให้มีความสุขฮ่างมีดีได้ เงินคำแก้วไหลมาเบิดซุอย่างพ้นจากนั้นให้เมือฟ้าสู่สวรรค์ ส่วนหมู่ลูกผู้ข้านั้นให้มันทุกข์จนตายบ่ทำบุญกินทานสาดแซงซุมฮ้าย ให้มันตายลงหม้อนาลากาฮ้อนเดือดพ้นจากนั้นให้เป็นเป้าเปรตผี อย่าสุมีวันพ้อโภชนังเข้าพร้อม ให้เขาทุกข์ยิ่งล้ำเสมอด้ามดังเฮาพู้นเด้อ คนโบราณเพิ่นสอนไว้เป็นผญาธรรมโบราณ เพิ่นสอนคนที่ยังมีชีวิตอยู่ได้แก่ลูกได้แก่หลาน ให้บ่งบอกถึงความกตัญญูกตเวทีว่าให้ไปเฮ็ดบุญกุศลให้แก่บิดามารดาผู้ล้มเสียหายตายเสียจากแหน่ บางเทื่อเพิ่นก็อาจสิเกิดไปเป็นผีเปรตก็ได้ คนโบราณเพิ่นก็เลยสอนไว้ว่าให้เฮ็ด เมื่อเฮ็ดบุญเฮ็ดทานในการยายข้าวคือบุญข้าวประดับดินแล้ว เมื่อเพิ่นมากิน เมื่อเพิ่นขึ้นมากินแล้วเพิ่นก็สิให้พร แต่ว่าคันเมื่อเพิ่นบ่ได้มากินแล้วเพิ่นก็สิสาปแช่ง บางเทื่อผู้ที่ล้มเสียหายตายเสียจากนี้ได้ไปกินนำลูกของคนอื่น ลูกเจ้าของผัดบ่ได้กินนำจักเทื่อ มีแต่มัวเมาเล่นหลงระเริงในชั่ว สร้างบ่กลัวบาปร้ายเวรข้องแล่นนำนี่แหล้ว อาศัยลูกของคนอื่นก็เลยอวยพรให้คนอื่น บอกว่าขอให้เขามีแต่ความสุขฮ่างมีดีได้ เงินคำแก้วไหลมาเบิดซุอย่างพ้นจากนั้น ให้เมือฟ้าสู่สวรรค์เพิ่นอวยพรให้เขา แต่ว่าบาดลูกเจ้าของผัดบ่ได้กินนำจักเทื่อเพิ่นเลยสาปแช่ง เพิ่นเลยว่าส่วนหมู่ลูกผู้ข้านั้นให้มันทุกข์จนตายบ่ทำบุญกินทานสาดแซงซุมฮ้าย ให้มันตายลงหม้อนาลกาฮ้อนเดือดพ้นจากนั้นให้เป็นเป้าเปรตผี อย่าสุมีวันพ้อโภชนังเข้าพร้อม ให้เขาทุกข์ยิ่งล้ำเสมอด้ามดังเฮาพู้นเด้อ คือสาปแช่งให้ลูกเจ้าของ ลูกบางคนก็เลยเป็นคนทุกข์คนยากคนตระกูลจัณฑาลบ่มีอันสิกิน มี ความเจริญแหน่ก็บ่มี ย้อนบ่เคยเฮ็ดบุญเฮ็ดทานอิหยังจักเทื่อ ซึ่งก็มีความสำคัญหรือกะตรงในคำสอนของพระพุทธเจ้า เพิ่นก็บอกว่าคันอยากรวยก็ต้องให้ทาน คันอยากมีกินมีใช้มีมั่งมีสีสุขก็ต้องให้ทานว่าซั่นเพิ่นว่า ดังนั้นแล้วคนโบราณเพิ่นก็เลยสอนว่าให้ระลึกถึง ความกตัญญูกตเวที เฮาก็บ่สามารถฮู้ได้ว่าเพิ่นสิมากินหรือบ่มากิน แต่ว่ามันบ่งบอกถึงความกตัญญูกตเวทีที่ลูกที่มีต่อพ่อต่อแม่ ว่าให้เฮ็ดบุญไปหาพ่อ ให้เฮ็ดบุญไปหาแม่ เมื่อฮอดบุญข้าวประดับดินก็ให้ระลึกถึงคุณของเพิ่น เมื่อเพิ่นได้ตายจากไปแล้วก็ควรเฮ็ดบุญไปหาเพิ่น ท่านทั้งหลาย ดังนั้นคนอีสานโบราณเพิ่นย้านบ่ได้บุญ บัดนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดเป็นอยู่สี่ส่วน คือการเอาไปยายข้าวนี่ คือการเฮ็ดข้าวประดับดินนี่ เพิ่นเฮ็ดสี่ส่วน หนึ่ง เพิ่นเฮ็ดไว้แก่เจ้าของกิน สอง เพิ่นเฮ็ดไว้แก่คนไทเฮือนข้างๆ คือญาติพี่น้อง คือได้บุญคือกัน และก็สาม ยังย้านเขาบ่ได้บุญ คือที่คนที่สิล้มเสียหายตายเสียจากนี้ ย้านเพิ่นบ่ได้บุญก็เลยย้านเอาไปยาย คือย้านเพิ่นบ่ได้กิน ก็เลยเอาไปยายตามวัดวาอาราม หรือท่งไฮ่ท่งนาต่างๆ และก็ประการที่สี่ ยังบ่คักใจ ก็เลยเอามาทานแก่คณะสงฆ์องค์ข้าเจ้า เพิ่นเลยแบ่งออกเป็นสี่ส่วน ดังนั้นสี่ส่วนนี้หรือสามส่วนนี้ที่ให้ญาติพี่น้องที่เอามายาย ที่เอามาถวายแก่สงฆ์นี้ บุญกุศลที่เฮาเฮ็ดเฮาทำเฮาสร้างให้แก่ผู้ที่ล้มเสียหายตายเสียจากนี้ สิบ่ได้อยู่บ่ ขอฝากทุกท่านทุกคนทั้งหลายว่า ให้แสดงถึงความกตัญญู ให้อุทิศบุญไปหาแก่ญาติพี่น้องในมื้อข้าวประดับดินแหน่เด้อ ขอเจริญพร